สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะเป็นการสอนเกี่ยวกับเรื่อง Pigeonhole Principle นะครับผมหรือว่าหลักรังนกพิราบนะครับผมซึ่งตัวทฤษฎีนี้นะครับผมเกิดจากการสังเกตของธรรมชาตินะผมคือเขานะครับได้สังเกตว่าถ้าเกิดว่าเรานะครับมี จำนวนของนกนะครับผมที่จะต้องมา เกาะอยู่บนรังนะครับผมเนี่ยรังตรงนี้นะครับผมมีจำนวนนกเนี่ยมากกว่าจำนวนรังแล้วเนี่ย จะสังเกตว่าจะต้องมีอย่างน้อยหนึ่งรังเนี่ยที่มีนกสองตัวแน่นอนอ่าเดี๋ยวลองจัดดูนะผมเช่นว่า นกตัวนี้ครับไปอยู่ตรงนี้ นกตัวนี้นะครับไปอยู่ตรงนี้นะผมเอ่อแล้วก็นกตัวนี้นะครับไปอยู่ตรงนี้จะสังเกตว่ารังตรงนี้นะผมมีตรงตามเงื่อนไขนะครับก็คือว่ามีนกเนี่ยอย่างน้อยสองตัวใช่ไหมผมจะต้องมีหนึ่งรังที่มีนกอย่างน้อยสองตัวคือไม่ไม่ว่าเราจะจัด combination ยังไงก็ตามเราก็จะสังเกตว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปตามเงื่อนไขนี้ตลอดก็คือเมื่อมีจำนวนนกมากกว่าจำนวนรังแล้วเนี่ยครับผม จะทำให้สรุปได้ว่าต้องมีสักรังหนึ่งอ่ะที่มีนกอ่ะอย่างน้อยสองตัว นะครับผมจากการสังเกตเนี้ยทำให้เกิด กฎของรังนกพิราบขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวเราไปเขียนรูปทั่วไปกันนะ สำหรับรูปทั่วไปของหลักรังนกพิราบนะครับหรือว่า Pigeonhole Principle เนี่ยเขาได้กล่าวไว้นะครับว่าถ้าเกิดว่าเรามีนกเนี่ยครับทั้งหมด n ตัว แล้วก็มีรังทั้งหมดทั้งหมด k รังนะครับผมจะทำให้เราสามารถสรุปได้เลยนะครับว่าจะต้องมีอย่างน้อยนะครับอย่างน้อยก็คือมีหนึ่งรังสองรังสามรังก็ได้แต่ว่าต้องมีแน่ๆอย่างน้อยสักรังหนึ่ง ที่มีนกนะครับผมอย่างน้อยอีกเหมือนกันนะครับ เอ่อ n ส่วน k แล้วก็ปัดขึ้นนะครับผมตัว นะครับผมก็สำหรับสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับเผื่อใครไม่รู้เนาะมันเป็นสัญลักษณ์ที่ว่าเอ่อเป็นนิยามให้นิยามว่าเป็นจำนวนเต็มที่น้อยที่สุดที่มากกว่าหรือเท่ากับ n ส่วน k นะครับผมอย่างเช่นว่าเอ่อ สามจุด ศูนย์หนึ่ง นะครับก็จะกลายเป็นสี่ครับผมก็คือปัดขึ้นเลยโดยที่ถ้าเกิดว่าตัวเลขข้างหลังทศนิยมนะครับผมไม่ได้เป็นจุดศูนย์ศูนย์นะครับก็คือให้ปัดขึ้นเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการพิสูจน์ทฤษฎีนี้ให้ดูกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะ ทดลองใช้ดูก่อนนะครับอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเรามีนกนะครับผมทั้งหมดแปดตัวแล้วก็มีรังเนี่ยทั้งหมด สามรังแล้วกันนะครับผมก็คือว่าเดี๋ยวมันจะออกวาดรูปได้อย่างนี้นะครับผม นี่ครับพอเราเห็นอย่างนี้นะครับ สมมติว่านกทุกตัวเนี่ยจะต้องบินเข้าไปในอยู่ในรังนะผม คือเราจะสังเกตว่าไม่ว่าเราเนี่ยครับจะ ให้ มันบินไปยังไงก็ตามนะผมบินเข้ารังไหนยังไงก็ตามเออเราก็จะได้ว่าจะต้องมีสัก รังหนึ่งนะผมที่ มีนกนะผม อย่างน้อยสามตัว ไม่ว่าต้องเป็นสักรังหนึ่งไม่ว่าจะรังนี้รังนี้หรือไม่ก็รังนี้นะผม อ่าต่อไปก็จะเริ่มพิสูจน์แล้วผม สำหรับการพิสูจน์นะผมผมก็จะขอกำหนดให้นะผมว่ามีนกเนี่ยทั้งหมด n ตัว แล้วก็มีรังเนี่ยทั้งหมด k รังนะผมสำหรับการพิสูจน์นี้นะครับเราจะใช้ข้อขัดแย้งกันนะครับผมก็เริ่มต้นนะครับจะทำการสมมุติว่าหลักการดังกล่าวเนี่ย มันไม่จริง แสดงว่านะครับผมเอ่อ statement ของ ที่เป็นนิเสธกับหลักการเมื่อกี้นะครับก็คือว่าเอ่อ จะต้องไม่มี รังไหนเลยนะผมที่มีนกเนี่ย มากกว่าหรือเท่ากับ n ส่วน k แล้วเป็นตัวนะผม แสดงว่าแสดงว่าไงครับเดี๋ยวทุกคนคิดตามนะแสดงว่าทุกรังเนี่ยเคสอย่างแย่ที่สุดเลยเนี่ยจะมีอย่างมากนะครับผมแค่ n ส่วน k
ปัดขึ้น
แล้วก็ลบหนึ่งตัวต่อรังใช่ไหมครับผมคืออย่างแย่สุดเลยครับผม แล้วทีนี้เราก็มาสังเกตอย่างนึงว่าอ้าวถ้าทุกรังนะมีรังละ n ส่วน k ปัดขึ้นลบหนึ่งตัวเนี่ย เราก็เลยจะมาสังเกตจำนวนนกทั้งหมดที่จะมีอยู่ในระบบนี้นะผมก็เลยต้องคูณ k เข้าไปนะครับที่ต้องคูณ k เข้าไปเนี่ยเพราะว่าเรามีทั้งหมด k รังใช่ไหมครับเราก็เลยคูณ k เข้าไปทีนี้นะผมเรานะครับมีสมบัติอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่า n ส่วน k แล้วก็ ต้อง น้อยกว่า n ส่วน k บวกหนึ่งนะครับผมอ่าทีนี้นะครับเราก็เอาสมการตรงนี้นะครับมาพยายามจัดรูปให้เหมือนกับตรงนี้นะครับผมเพื่อสังเกตบางอย่างนะครับอ่าตรงนี้ก็จะลบหนึ่งกันก่อนนะลบหนึ่ง ลบหนึ่งทั้งสองข้าง นะครับผมก็จะเห็นว่าตรงนี้ตัดกันนะครับผม อ่าแล้วต่อไปก็คูณ k ทั้งสองข้างนะครับผม จะได้เหมือนกัน นะครับผม อ่าตรงนี้เหมือนกันแล้วเนาะ นะครับผมอ่าทีนี้ครับเราจะเห็นว่าอ้าว น้อยกว่า n อ้าวจำนวนนกทั้งหมดอะ น้อยกว่า n แต่เรากำหนดไว้นะครับว่า นกเนี่ยมี n ตัวเกิดข้อขัดแย้งนะครับผม เกิด contradiction นะผม จึงทำให้สรุปได้ว่าหลักการเนี้ย เป็นจริงนะครับผม ก็จะเรียบร้อยแล้วสำหรับการพิสูจน์ทฤษฎี Pigeonhole นะครับผม เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูโจทย์ตัวอย่างกันเลยนะครับผม เอ่อสำหรับโจทย์ตัวอย่างสำหรับเรื่องนี้นะผมก็จะมีทั้งหมดสองข้อเนาะมาเริ่มที่ข้อแรกเลยครับข้อแรกนะครับผม จงแสดงว่ากลุ่มคนสามร้อยหกสิบหกคนเนี่ย จะมีคนนะครับที่เกิดวันเดียวกันหรือว่าเกิดวันซ้ำกันนะครับผม นะครับผมโดยที่กำหนดให้หนึ่งปีเนี่ยมีสามร้อยหกสิบห้าวัน ความยากของโจทย์รังนกพิราบนะก็คือการพิจารณาว่าอะไรจะเป็นนกหรืออะไรจะเป็นรังนะผมซึ่งในที่นี้นะผมเราก็สังเกตได้ไม่ยากนะครับว่าสิ่งที่ควรจะเป็น นกเนี่ยครับก็คือกลุ่มคนสามร้อยหกสิบหกคนเนาะแล้วก็รังเนี่ยก็คือเอ่อ จำนวนวันที่จำนวนวันทั้งหมด ที่อยู่ในหนึ่งปีนะผมก็ควรจะเป็นรังนะครับก็คือว่าลองสมมติภาพง่ายๆนะว่าเรานะครับมี คนนะครับหรือว่านกเนี่ยนะครับผมรวมทั้งหมดเนี่ย สามร้อยหกสิบหกตัวนะผมแล้วก็มีรังนะครับ รังเนี่ยทั้งหมดเอ่อทั้งหมด รวมกันแล้วนะ มีทั้งหมดเอ่อสามร้อยหกสิบห้าวันนะผมแล้วก็ถ้าเกิดว่านกตัวที่หนึ่งนะครับไปเกิด ไปเกาะที่รังไหนนะครับแสดงว่านกตัวที่หนึ่งเนี่ย เอ่อเกิดวันนั้นนะครับผมอ่านกตัวที่สองก็เช่นกันไปเกาะวันไหนก็ถือว่าเกิดวันนั้นอ่าเนี่ยก็จะเริ่มเข้าสู่กฎรังนกพิราบแล้วนะครับผม ก็ทีนี้ก็เอ่อกลับมาใช้สูตรนะครับที่ได้สอนไปเมื่อกี้ก็คือว่า จากกฎรังนกพิราบนะทำให้สรุปได้นะครับว่า จะต้องมีสักรังหนึ่งในนี้นะผมในสามร้อยหกสิบห้ารังตรงนี้เนี่ยต้องมีรังหนึ่งแน่นอนที่มีนกพวกนี้นะผมอยู่ด้วยกันอย่างน้อยสองตัว นะครับผมซึ่งก็พอมาตีความหมายนะครับมันก็คือว่าเฮ้ยแสดงว่าต้องมีสองคนสิ ที่เกิดวันเดียวกันใช่ไหม เพราะว่าสมมติว่าอย่างเช่นว่านกตัวที่หนึ่งนะครับผมมาอยู่รังนี้เนาะแล้วสมมติว่านกตัวที่เอ่อ สามร้อยหกสิบหกนะครับผมมาอยู่รังนี้แสดงว่าคนที่หนึ่งกับคนที่สามร้อยหกสิบหกเนี่ยต้องเกิดวันเดียวกันเนาะก็จะเรียบร้อยนะครับสำหรับข้อแรกนะครับผม สำหรับข้อต่อไปนะผมเอ่อจงแสดงว่า จำนวนเต็มบวกสิบจำนวนใดๆนะผมไม่ว่าเราจะเลือกสิบจำนวนใดๆมาก็ตามเนี่ยก็จะต้องมีทั้งหมดสี่ตัวนะผม ที่หารด้วยสามเนี่ยแล้วก็เหลือเศษเท่ากัน นะผมสำหรับข้อนี้นะผมก็ เอ่ออยากให้ลองคิดดูก่อนนะครับแต่ว่า อันนี้ขอให้ pause ไว้ก่อนเนาะ อ่าทีนี้พอคิดเสร็จแล้วนะผมก็ขออนุญาตเฉลยเลยนะผมเราสังเกตนะครับว่า เราเนี่ยครับ สมมุติว่ามี จำนวนเต็มบวกเนาะ อยู่สิบตัวให้เป็น เอ หนึ่ง ถึง เอ สิบ นะผม อย่างนี้นะผม ก็คือว่าจะต้องมีสักสี่ตัวในนี้สี่ตัวไหนก็ได้นะผมที่ หารด้วยสี่ที่หารด้วยสามนะขออภัยแล้วก็จะเหลือเศษเท่ากันนะผม คือ เอ่อ สำหรับเรื่องนี้นะผมคือในการที่เราจะเลือกนกเนี่ยง่ายมากนกของเราก็ควรจะเป็น จำนวนทั้งสิบตัวนี้เนาะก็ควร n ก็ควรจะเท่ากับสิบแล้ว k ล่ะควรจะเท่ากับเท่าไหร่ ถ้าเราพิจารณาดีนะครับเราจะมีเราจะเห็นว่า ในการที่จะเหลือเศษเท่ากันเนี่ย เหลือเศษเท่ากันเนี่ยต้องคิดก่อนว่าเศษเนี่ยมันมีโอกาสที่แบบแตกต่างกันได้กี่แบบ เราก็สังเกตได้ว่ามีทั้งหมดสามแบบเนาะ มีรังทั้งหมดสามแบบก็คือแบบที่ หารด้วยสามนะครับ หารด้วยสาม แล้วก็เหลือเศษศูนย์นะผมเหลือเศษหนึ่งแล้วก็เหลือเศษสองเนาะจริงปะจริงปะไม่ว่าเราจะเลือกจำนวนเต็มบวกใดๆมาเยอะแค่ไหนน้อยแค่ไหนเนี่ยเออเรามันจะต้องจัดอยู่ในสัก สักรังหนึ่งในแบบนี้เนาะ นะฮะเนี่ยแหละก็จะเป็นรังของเรา ซึ่งรังของเราก็มีทั้งหมดสามตัวเนาะ อ่าฮะทีนี้ก็เข้าสู่ หลักรังนกพิราบทั่วไปเลยก็ จะได้ว่าจะต้องมี อย่างน้อยรังหนึ่งนะครับ ที่มี ไอ A พวกเนี้ยสักสี่ตัวเนี่ยอย่างน้อยสี่ตัวเลยไปอยู่ด้วยกันนะผมมาอยู่ด้วยกัน นะผมสัก ชุดหนึ่งนะมาอยู่ด้วยกัน ก็ไม่ว่าชุดไหนก็แล้วแต่ก็จะสรุปได้ว่าไอชุดตรงนั้นแหละนั่นแหละ ก็จะเหลือเศษเท่ากันนะผมอ่าก็จะเรียบร้อยแล้วผมสำหรับ หลักรังนกพิราบนะผมเอาจริงๆเนี่ยเอออาจจะอาจจะอธิบายงงๆหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปเสริมมาอีกนะผมครับผมครับ